สวัสดีครับ วันนี้ พามา เข้าสวนทุเรียน มาชมดอก ทุเรียนนะครับ หลังผ่านฝนมา หนักๆ7 วัน นะครับ มาดู ดอกพัฒนาการของดอกของเราว่าเป็นไงกันบ้าง ครับ จากที่ไม่เข้าโคนกิ่งก็เริ่มเข้าโคนกิ่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาทุกแขนงทุก กิ่ง แต่พอน้ำเกินเนี่ยดอกบางตัว ที่เพิ่งมาก็จะฝ่อไปนะครับ เพราะ น้ำเกินไม่ได้ ดอก เยอะพอสมควรครับตอนนี้ ไหลเข้าโคนกิ่งมาแล้ว ฝ่อแดงร่วงก็มีบ้างนะครับ ที่ปลายกิ่งเราจะค่อยๆทยอยเอาออก นะครับ ลูดออกเลย กิ่งล่าง ก็ออกนะครับ แต่ปีหน้าเราคงต้องเอากิ่งตัวนี้ออกไปแล้ว นะครับ ไปดูต้นอื่นกัน ตอนนี้เราได้ ทดลองซื้อเครื่องวัดความชื้นมาเข้าในสวนนะครับ ถ้าอยู่ในแถบสีเขียว ทุเรียนเรายังโอเค นะครับ ถ้าเริ่มมาที่สีแดงเราก็ต้อง เริ่มให้น้ำ แล้วนะครับ เพื่อให้พัฒนาการของดอก เป็นไป อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ดอกไม่เยอะครับ อาจจะพอได้ กินบ้างสัก 4-5 ลูก นะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ ต้นเขาอายุยังน้อย ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ ร้อนจัดมาดูต้นพี่ ที่ออกดอกเป็นชุดแรกค่อนข้าง แน่นเลยทีเดียว จากปลายกิ่งครับเนี่ยก็จะเอาออก ให้ดูเลย นะครับ ว่าเราไว้ที่ปลายกิ่งนี้ไม่ค่อยได้ มันก็จะดึงสะสมอาหาร ไม่เพียงพอ นะครับ เก็บออกเลย เยอะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาออกกันต่อนะครับให้มันเราจะเก็บลูกไว้ในช่วง โคนกิ่งนะครับ ระยะตรงนี้ นะครับส่วนระยะปลายเราจะค่อยๆเอาออก ถ้าเราเอาออกข้างบนมันไม่ถึงแล้วก็มันก็อาจจะร่วงไปเองนะครับ เราค่อยใช้กรรไกร ไต่เอาออกนะครับ กิ่งนี้ แน่นมาก นะครับ มาดูต้นนี้ก็จะมีชุด ที่ดอกเริ่มบานแล้ว แต่ก็ อาจจะไม่ได้เอา ไว้นะครับ โอ้ อันนี้ดอกรุ่นพี่ น่าจะเอาออก นะครับ เพราะเดี๋ยวจะเลี้ยงรุ่นน้องไม่ไหว นี่เราก็ จะมีการสะบัดสะบัดอยู่บ้าง ส่วนไหนที่ดอกไม่แข็งแรงมันก็จะหลุดร่วง ไปนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็น กระจุกกระจุกนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรา อัดแคลเซียมโบรอนไป แล้วก็จิบเมลดินนะครับถ้าทำให้ช่อดอกค่อนข้างยืดยาวได้สวย ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นต้นนี้ดอกบานแล้วนะครับ แต่เป็นกิ่งเล็ก นะครับน่าจะไม่ติด ก็ไว้ ขำๆไปนะครับ ไม่น่าจะติด ตอนนี้ดอกเริ่มหอมนะครับ ดอก ทุเรียนจะบานประมาณ6 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ โซนด้านล่างเนี่ยจะเป็นทุเรียน พวงมณีนะครับ ดอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จะเป็นแค่2ต้น ต้นนี้ก็ ไม่มีดอกนะครับแขนงจะเต็มเลย อีกสักปี2ปี น่าจะมาลุ้นกัน ตอนนี้ก็ดอกไม่มาครับมูซันคิง มูซันคิงไม่มาเลย พามาดู ต้นใหญ่ สุดของสวนนะครับ ประมาณ 8 ต้นนะครับ มาดูพัฒนาการของดอก หลังจากเจอฝนไป เต็มๆ ใกล้ดอกหอมก็มี อยู่บางส่วน แต่ส่วนมากจะเป็นเริ่มของการพัฒนาการเหยียดตีหนู ไปเป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ ค่อนข้าง เยอะพอสมควร นะครับ มาดู มาจากปลายกิ่งไหลเข้าโคนกิ่งนะครับ ถ้าดูจากมุมนี้ดอกจะค่อนข้าง แน่นมากครับ จะเหนื่อยอีกทีก็ต้องตอนแต่งออก <laughs> นะครับ ตอนนี้ให้มันติดให้เยอะที่สุดก่อน ต้นนี้ เป็นต้นใหญ่ที่ อาจจะมีการป่วยเล็กน้อยนะครับ เลยทำให้ดอกมาช้ากว่าปกติ ก็ ไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าไหร่ ก็มี มาดอกมาช้า มากครับ บางกิ่งก็ดอกก็ยังไม่มาเลย แต่ดูแล้วจากสายตาก็ 20 ลูก ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ โอเค ก็มีหลายต้นนะครับที่ดอกไม่มา เช่นต้นนี้ดอกก็ ไม่มา ต้นนี้ก็ ดอกมาไม่ถึง 10% นะครับ ก็ ไม่มั่นใจว่าเพราะอะไร นะครับ ฝนมาเร็วไปหรือเปล่านะครับทำให้ตาดอกที่พัฒนา ออกมาเนี่ยฝ่อไปนะครับ มาดูต้นนี้ก็เริ่มมีที่มะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่ แล้วก็ เหยียดตีนหนู ก็ เริ่มมาค่อนข้างสวย นะครับ โอเค นะครับ แต่ปลายกิ่งนะครับ ก็เอาออกสักบ้าง เอาออกสักบ้าง ไม่งั้นก็จะแย่งอาหาร กันหมดนะครับ โอเค ต้นนี้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจ นะครับ สองต้นนี้ก็เป็น บ้างบางส่วนครับ ต้นนี้ไม่มีต้นนี้ไม่ออก นะครับ ไม่ทราบว่า ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร ต้นนี้ ไม่ใหญ่มากก็ มีพอสมควร นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ทุกกิ่งทุกก้านก็ มีพอใช้ได้ ครับ ต่อไปเราก็จะเป็นช่วงของการฉีด บำรุงดอก บำรุง ใส่ยาฆ่าแมลง บ้างนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ฉีดยา หนอนแมลงผีเสื้อก็จะมากินที่ใบเรา ชึบนี่จะป้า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  ต้นนี้จะเป็นต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มาดูพัฒนาการของดอก หนอนน่าจะ เจาะในขั้วก้านแล้ว ก็เก็บออกไปเนี่ย ดอกฝ่อไปเยอะครับ โอ้โห แน่นจริงๆ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ